สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวครับ ยินดีครับผม ยินดีแล้วผมอาร์เซนอลเปิดตัวนักเตะฟาบิโอ วิเอร่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ด้วย ก็งงกันเหลือเกินครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีข่าวว่านักเตะจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ข้อมูลตรงนี้นักข่าวเอามาจากไหนครับ ว่าเดาได้เก่งมากๆครับผมว่าเป็นเบอร์เก่าของทางคาร์ลอมแชมเบอร์ใช่ไหมครับที่ย้ายไปตั้งแต่ช่วง ฤดูกาลที่ผ่านมา ก็วันนี้ครับผมจะมีสัมภาษณ์ของทางตัวนักเตะคนใหม่ล่าสุดของทางฟาบิโอ วิเอร่ารวมไปถึงการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของนักเตะ ที่อาร์เซนอลนั้นเป็นข่าวว่าอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมนะครับผมจากปากสายฟุตบอลอาร์เซนอลอย่างทางเดวิดออนสตีนรวมไปถึง นักข่าวดับ tier one อย่างทางโรมาโน่ด้วยนะครับว่าสถานการณ์นักเตะแต่ละคนนั้นเป็นยังไงมีข่าวของทางราฟินญาผมตอนนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินฮะอาร์เซนอลมาแรงแซงทางโค้งมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงสถานการณ์ของทางกาเบรียล เจซุสหลายคนก็เบื่อข่าวตรงนี้เหลือเกินครับว่าเลยจะปิดดีลได้สักทีสุดท้ายก็คือดีลที่เยอรมันครับอาร์เซนอลจะเอาหรือเปล่านะครับไม่ต้องรอช้าผมวันนี้ข่าวเยอะเหลือเกินไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแล้วผมก็เป็นการเปิดตัวนักเตะคนใหม่ของอาร์เซนอลรายที่สองในตลาดซื้อขายเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากทางมาควินยอร์ครับผมก็คือฟาบิโอ วิเอร่าอาร์เซนอลผมดึงนักเตะรายนี้มาจากสโมสร เอฟ ซี ปอร์โต ซึ่งก็เป็นนักเตะสไตล์คล้ายๆกับทางมาติโอเดนการ์ดครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก เล่นตัวรุกตรงกลางสนามนะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกม สามารถขยับไปเป็นปีกขวาได้ด้วยนะครับอาร์เซนอลก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์สโมสรครับ เมื่อคืนเนี่ยช่องทางทวิตเตอร์ของทางสโมสรอาร์เซนอลก็มีการเล่น จิตวิทยาผมมีการปล่อย ตัวอักษรแต่ละตัวออกมาผมเป็นตัว F เป็นตัว A เป็นตัว B เป็นตัว I เป็นตัว O นะครับ ในการบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเปิดตัวนักเตะทางฟาบิโอแล้วนะครับ ในเนื้อหาของข่าวผมมีการพูดว่าวิเอร่านะครับเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปีเขาจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ผลงานของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมา ลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด เกมในลีกเป็น หก ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์ เอดูกัสปาร์ผมผู้อำนวยการด้านเทคนิคของทางสโมสรก็บอกว่า เราพอใจมากๆนะสัญญาคว้าตัวฟาบิโอมาจาก เอฟ ซี ปอร์โต ฟาบิโอเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพพิเศษที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในพื้นที่สุดท้าย เราเฝ้ารอที่ได้ร่วมงานกับเขาและได้ชื่นชมผลงานของอนาคตของเขาที่อาร์เซนอลตอนนี้เรากำลังทำงานอย่างหนักต่อไปเพื่อจบตลาดซื้อขายนักเตะอย่างแข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาร์เตต้าผมกุนซือหนุ่มก็ออกมาเสริมว่าผมตื่นเต้นมากๆที่เราสามารถระบุและเซ็นสัญญานักเตะที่มีความสามารถพิเศษอย่างทางฟาบิโอมาร่วมทีมได้ฟาบิโอเป็นผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมากเปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่สามารถนำมาสู่เกมรุกของเรา เรายินดีต้อนรับฟาบิโอและครอบครัวสู่สโมสรอาร์เซนอลและเราตั้งตารอที่ได้ร่วมงานกับเขาก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นสัมภาษณ์ระหว่างหัวเรือใหญ่ของอาร์เซนอลก็คือเอดูกัสปาและก็มิเกลเตต้าที่สามารถปิดดีลคว้าตัวฟาบิโอ วิเอร่าเข้ามาร่วมทีมได้สำเร็จครับ ดีลตรงนี้ผมก็มีการเปิดเผยว่าเบื้องหลังเนี่ยอาร์เตต้าเป็นคนจิ้มนะฮะอยากได้นักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลมองว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่สำคัญนะผมในตลาดซื้อขายเตะซัมเมอร์นี้แต่มองว่าถ้ามีโอกาสต้องคว้ามาก่อนเพราะว่าถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามของสโมสร เอฟ ซี ปอร์โตเลยนะครับจากนั้นนะครับผมหลังจากที่คว้าตัวฟาบิโอ วิเอร่าเข้ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ยเจ้าตัวออกเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะครับว่ารู้สึกอย่างไรที่ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอล วิเอร่าออกพูดถึงประเด็นการย้ายทีมมาสู่อาร์เซนอลว่าผมตื่นเต้นอย่างแน่นอนนี่เป็นก้าวที่สำคัญในอาชีพของผมอาร์เซนอลเป็นสโมสรใหญ่และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ดังนั้นผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ที่บ้านใหม่ของผมคุณบอกเราได้หรือเปล่าเกี่ยวกับกระบวนการฟาบิโอบอกว่าแน่นอนมันเป็นกระบวนการที่รวดเร็วการได้ประชุมกับบุคลากรที่อาร์เซนอลเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากสำหรับผมผมมาที่นี่เพื่อทุ่มเทเพื่อทีม คุณบอกได้ไหมว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คุณตัดสินใจย้ายมาที่นี่ วิลล่าบอกว่าอย่างที่ผมบอกอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของอังกฤษ ในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคนรู้ว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่น่าเหลือเชื่อ นั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการตัดสินใจของผมผมชอบวิธีการเล่นของทีมและผมไม่สามารถรอที่จะเริ่มต้นได้แล้ว คุณได้มีโอกาสพบกับมิเกล อาร์เตต้าหรือเปล่าเขาคุยอะไรกับคุณ ผมยังไม่ได้เจอกับตัวเขานะแต่ผมได้คุยกับเขาแล้วเขาบอกผมว่าเขาไม่สามารถรอที่ได้ร่วมงานกับผมและอยากรู้จักผมกับครอบครัวด้วยคุณช่วยบอกเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของคุณได้หรือเปล่า ผมเป็นผู้เล่นกองกลางตัวรุกที่ต้องหาช่องว่างระหว่างลายเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ไปจบสกอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นการแอสซิสต์หรือการยิงประตูผมคิดว่าเป็นความสามารถหลักที่แฟนบอลอาร์เซนอลสามารถคาดหวังจากผมได้ผมเต็มที่เพื่อทีม อะไรคือจุดเด่นของคุณและอะไรคือสิ่งที่คุณอยากพัฒนาที่นี่จุดเด่นของผมคือการจ่ายบอลและความสามารถในการยิงประตูผมคิดว่ามันคือจุดแข็งหลักๆของผมส่วนสิ่งที่ผมอยากจะพัฒนาก็คือเรื่องของกายภาพเกี่ยวกับแรงปะทะคุณได้ลงเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด กับนูโน่ ตาวาเรสคุณได้คุยกับเขาเกี่ยวกับการย้ายมาสู่อาร์เซนอลหรือเปล่า ผมได้มีโอกาสคุยกับเขานะเขาบอกผมนิดหน่อยเกี่ยวกับสโมสรมีคนที่ยอดเยี่ยมที่นี่ที่ช่วยผมกับทุกอย่างที่จำเป็น เมื่อฤดูกาลก่อนคุณเจอกับเอมิล สมิธโรและเอ็ดดี้ เอ็นเกเทียในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีคุณรู้สึกมากแค่ไหนเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของคุณผมเคยเจอพวกเขาในยูโรพวกเขาทุกคู่เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอาร์เซนอลมีผู้เล่นชั้นยอดและตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เพื่อพาทีมบรรลุเป้าหมาย ผู้เล่นของอาร์เซนอลชุดปัจจุบันที่คุณชื่นชมมากที่สุดคือใคร ผมเป็นแฟนตัวยงของทางบูโยซาก้าและเอมิลสมิธโร ชอบวิธีการเล่นของเขา โอเดนการ์ดมีคุณภาพคล้ายคลึงกับผม คุณอายุยังน้อยเมื่อย้ายมาที่นี่ คุณพร้อมแล้วหรือยัง ฟาบิโอก็ตอบว่า ใช่ ผมรู้สึกว่านี่เป็นการย้ายที่เหมาะสมในอาชีพของผม ผมคิดว่ามันดีสำหรับผม และผมไม่เสียใจเกี่ยวกับมันเลย ผมตื่นเต้นมากๆ ที่ย้ายมาที่นี่ ท้ายนี้อะไรคือสิ่งที่คุณคาดหวัง และความทะเยอทะยานกับช่วงเวลาที่อาร์เซนอล ฟาบิโอก็ทิ้งท้ายนะครับว่า ผมหวังว่าผมสามารถจะบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ในฤดูกาลนี้ เราต้องอยู่ที่นี่เพื่อกันและกัน เพื่อทำให้บรรลุเป้าหมาย คือบทสัมภาษณ์ จากย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลแบบเป็นทางการของทางฟาบิโอ วิเอร่าครับผม ก็รอดูผลงานของน้องอยู่นะครับว่า จะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน แต่ผมมองว่าตอนนี้อาร์เซนอลก็ถือว่าเดินเกมตลาดซื้อขายนักเตะเร็วมากๆครับผมซัมเมอร์นี้เนี่ยปิดไปแล้วสองคนใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าคนแรกจะเป็น นักเตะที่เอามา rotation หรือแม้กระทั่งเป็นนักเตะของอนาคตอย่างทางมาควินยอสแต่ทางฟาบิโอ วิเอร่านั้นก็ต่างกันนะครับผม เป็นนักเตะที่สามารถเบียดแย่งตัวจริง กับผู้เล่นอาร์เซนอลในชุดปัจจุบันได้เลยนะครับ ก็ดูกันต่อไปลุ้นกันต่อไปครับผม หลังจากที่มีการปิดดีลคว้าตัวฟาบิโอ วิเอร่ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ย ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางโรมาโน่ผมออกมาบอกว่า อาร์เซนอลสามารถปิดดีลคว้าตัววิเอร่าเข้ามาร่วมทีมได้แล้ว ซึ่งมีการจ่ายเงินครับทาง เอฟ ซี ปอร์โต ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on อีก ห้า ล้านยูโรตามผลงานของนักเตะดีลดังกล่าวเสร็จสิ้นลงแล้ว การตรวจร่างกายเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา และขั้นตอนต่อไปของอาร์เซนอลตอนนี้ก็คือการเซ็นสัญญาคว้าตัวกาเบรียล เจซุสให้ได้ เนี่ยผมเป็นติ่งข้อความตรงนี้ผมชื่นชอบเหลือเกินฮะ บอกเป็นแนวทางว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับผม ทีนี้ผมหลังจากที่พูดถึงขั้นตอนการที่จะทำงานต่อไปและซื้อขายนักเตะหลังจากปิดดีลคว้าตัวฟาบิโอ วิเอร่ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ย step ต่อไปก็คือซื้อนักเตะคนอื่นเข้ามาร่วมทีมให้ได้ผมที่ต้องคาดหมายว่าจะซื้อเข้ามาในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ทางเอดูกัสปาผมก็ออกมาย้ำจุดตรงนี้ครับว่าอาร์เซนอลนั้นยังคงทำงานอย่างหนักที่จะคว้าตัวนักเตะที่หวังว่าจะดึงเข้ามาร่วมทีมให้ได้เนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าในช่วง สัปดาห์ที่จะถึงนี้หรือแม้กระทั่งก่อน pre-season เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะมีข่าวดีหลายๆดีลที่เกิดขึ้นนะครับผม ทางเอดูกัสปาผมออกพูดถึงประเด็นการซื้อขายนักเตะหลังจากที่เซ็นสัญญาคว้าตัวฟาบิโอ วิเอร่าเข้ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อไปครับผมเอดูพูดว่าผมคิดว่าเรายังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี มีการพูดคุยเจรจาไปในทางบวกผมหวังว่าเราจะมีข่าวดีที่สามารถบอกกับแฟนๆได้คำพูดของเอดูกัสปาครับผมเราตื่นเต้นไม่ไหวเลยฮะ ดีลต่อไปที่จะเกิดขึ้นคือดีลที่อาร์เซนอลนั้นหวังที่จะคว้าตัวนักเตะทางกาเบรียล เจซุสครับ กันวันต่อวันครับผมลุ้นกันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับผม ต่อมาครับ ในดีลของทางกาเบรียล เจซุสนะครับโรมาโน่ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าตอนนี้การพูดคุยนั้นไปในทิศทางบวกนะครับผมกาเบรียล เจซุสกับการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของตอนนี้ อาร์เซนอลนั้นกำลังพยายามอย่างหนักในการคว้าตัวนักเตะอย่างทางกาเบรียล เจซุสเข้ามาร่วมทีมให้ได้การเจรจานั้นไปอยู่ในขั้นที่สูงแล้วอาร์เซนอลนั้นกำลังพยายามที่จะปิดดีลให้ได้สำหรับสเปอร์แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นก็ยังคงรอคอยแล้วก็จับตาดูสถานการณ์ของทางกาเบรียล เจซุสว่าจะสามารถปิดดีลกับทางอาร์เซนอลได้หรือเปล่า ถ้าไม่สามารถนะครับผมสองทีมนี้ก็จะเป็นตัวแสบนะครับผมที่จะพยายามปาดหน้าดึงตัวกาเบรียล เจซุสเข้าไปร่วมทีมครับ ก็ถือได้ว่าอาร์เซนอลตอนนี้น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมในการที่จะปิดดีลคว้าตัวกาเบรียล เจซุสเข้ามาร่วมทีมให้ได้เพราะเรามีขุมกำลังหลักภายในสโมสรของแมนซิตี้ใช่ไหมครับก็คือตัวนักเตะแล้วก็เอเย่นเองนักเตะก็มีการร้องขอนะครับว่าอยากมาอาร์เซนอลเอเย่นก็ชื่นชอบในโปรเจกต์ของทางอาร์เซนอลโปรเจกต์ของทางมิเกล อาร์เตต้าสองคนนี้ก็ถือเป็นแกนหลักที่ทำให้ดีลนั้น ถูกผลักดันให้จบลงโดยเร็วครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมต้อนรับวันใหม่ครับ หลังจากนั้นนะครับผมโรมาโน่ช่วงนี้ก็ top form เหลือเกินนะครับก็มาอัปเดตค่าตัวของทางลิซานโด มาร์ติเนสนะครับผมว่าอาร์เซนอลนั้นจะสู้ราคาหรือเปล่านะครับก็บอกว่า ตัวอาแจกอาร์มสเตอร์ดัมนะครับผมต้องการค่าตัวของทางลิซานโด มาร์ติเนสเนี่ยประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโร เป็นความจริงที่อาร์เซนอลนั้นสนใจแล้วก็มีการที่เขาเสนอเข้าไปแล้วประมาณ สามสิบ ล้านยูโรแต่ข้อเสนอดังกล่าวนั้นยังคงไม่เพียงพอ จะโดนนะครับเป็นเป้าหมายหลักอาร์เซนอลจะดึงเข้ามาร่วมทีมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เอาง่ายผมยังมีคงมีส่วนต่างอยู่นะครับ ต้องการ สี่สิบห้า ห้าสิบ ล้านยูโรอาร์เซนอลเนี่ยยื่นไปเพียงแค่ สามสิบ ล้านยูโรยังมีช่องว่างอยู่ประมาณ สิบห้า ล้านยูโรครับ ก็ต้องวัดใจนะครับว่าอาร์เซนอลจะ สนใจจริงๆหรือเปล่าในการคว้าตัวลิซานโด มาร์ติเนสเข้ามาร่วมทีมครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็มีทีมอย่างทางแมนยูครับผมปีศาจแดงแมนยูนะฮะ ที่จะเข้ามาแจมในการตัดหน้าคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในฤดูกาลที่ผ่านมาไปครอบครองครับ อย่าช้าผมต้องเร่งปิดดีลให้ได้เพราะตอนนี้แมนยูกำลังคืบหน้ามาคว้าแล้วนะครับเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาด้วยนะครับแต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยทั้งสองทีมระหว่างอาร์เซนอลและก็แมนยูนั้นก็มีภาษีใกล้เคียงครับผมก็คือฤดูกาลหน้านั้นจะเล่นในศึกยูโรปาลีกส่วนเรื่องตังเนี่ยผมมองว่าแมนยูอาจจะได้เปรียบนิดๆนะผมถ้าจะมีการทุ่มค่าเหนื่อยหรือแม้กระทั่งค่าตัว แต่สำคัญผมมองว่าถ้านักเตะนั้นอยากจะพัฒนาจริงๆเนี่ยก็คงต้องมองที่โปรเจกต์ของสโมสรที่จะทำขึ้นในอนาคตครับตอนนี้โปรเจกต์ของอาร์เซนอลผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเป็นการทำทีมเพื่ออนาคตเป็นการดึงนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์เนี่ยเข้ามาสู่ทีมให้พวกเขาเนี่ยได้เติบโตไปด้วยกันเล่นด้วยกันประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับผมเพื่อผลิดอกออกผลให้ เข้าขาแล้วก็มีความสามัคคีเป็นทีมที่สามารถต่อกรกับทีม Big Six Big Seven ได้ในอนาคตครับ เป็นการค่อยๆต่อยอดเข้ามาเรื่อยๆต่อยอดนักเตะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ก็ต้องดูแล้วก็จับตามองดูให้ดีนะครับว่าหากอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูนั้นยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อนักเตะราคาเท่ากันค่าเหนื่อยทางแมนยูอาจจะให้เยอะกว่าตัวนักเตะนั้นจะเลือกไปทางไหนครับ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วนักเตะเลือกไปแมนยูก็ไม่เป็นไรครับผมถือได้ว่า เป็นการตัดสินใจของนักเตะครับผมเราก็ทำได้เพียงแค่ลุ้นเอาใจช่วย ทีมงานเจรจาเท่านั้นเองครับ จบจากข่าวค่าตัวทางลิซานโด มาติเนสครับผมไปกันต่อครับไปดูข่าวของทางราฟินญากันบ้างครับผม ล่าสุดนะครับผมเดวิดออนสตีนเทพสายปืนนะครับผมเทพสายฟุตบอลอาร์เซนอลเกี่ยวกับข่าวตลาดซื้อขายนักเตะข่าวสโมสรเนี่ยถ้ามาจากปากเดวิดออนสตีนนั้นก็ถือได้ว่า มีน้ำหนักน่าจะถือค่อนข้างสูงครับผมเป็นนักข่าวระดับ tier one อ๋อเปิดเผยว่าเป็นที่เชื่อกันได้ว่าอาร์เซนอลนั้นได้มีการติดต่อเจรจาพูดคุยกับทางลีดส์ยูไนเต็ดตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการคว้าตัวราฟินญาไปร่วมทีมแล้วแต่ตอนนี้ก็เชื่อได้ว่าค่าตัวที่อาร์เซนอลยื่นไปนั้นมันต่ำกว่าที่ทางลีดส์ยูไนเต็ดตั้งไว้ค่าเสนอดังกล่าวนั้นทางลีดส์ยูไนเต็ดก็มองว่ามันน้อยเกินไปนักเตะเป็นนักเตะตัวหลักภายในทีมอนาคตยังไกลอายุยังน้อยปัดตกทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นไม่นานครับผมทางเดวิดออนสตีนออกมาพูดถึงประเด็นของทางราฟินญาเพิ่มเติมครับว่า ผมคิดว่ามันใกล้เคียงที่จะปิดดีลคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมแต่เป็นเรื่องจริงที่อาร์เซนอลสนใจในตัวของนักเตะรายนี้มิเกลอาร์เตต้าและคนอื่นๆในสโมสรอาร์เซนอลนั้นชื่นชอบในตัวของทางราฟินญามากๆตอนนี้ การยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการนั้นโดนปัดทิ้งไปตอนนี้ข้อเสนอที่พวกเขายื่นเข้ามาซื้อราฟินญานั้นยังคงไม่เพียงพอก็เลยโดนปัดทิ้งไป นี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลจากทางเดวิดออนสตีนนะครับผมที่มีการพูดผ่านช่องทางของทาง ไฟ ยู เค นะครับ ทีนี้ผมก็มีการพูดถึงประเด็นค่าตัวของทางราฟินญาผมว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดนั้นตั้งค่าตัวนักเตะไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ สื่อที่มีการรายงานข่าวตรงนี้ก็เป็นสื่ออย่างทาง Daily Mail นะครับผมอันนี้รู้ทุกเรื่องเหลือเกินนะครับก็บอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการเปิดโต๊ะเจรจาในการคว้าตัวนักเตะทางราฟินญากับทางสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นที่เข้าใจกันดีว่าค่าตัวที่อาร์เซนอลยื่นเข้าไปในการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมนั้นน้อยกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ ยูไนเต็ดก็เลยปัดข้อเสนอดังกล่าวทิ้งไปแล้วก็เป็นที่เชื่อได้ว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะกลับมาด้วยข้อเสนอใหม่ที่ดีกว่าเดิมในการคว้าตัวนักเตะสัญชาติบราซิเลียนรายนี้เข้าไปร่วมทีม โอ้โหตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมจ่ายประมาณห้าสิบล้านปอนด์ การคว้าตัวราฟินญานะฮะ ยังมีส่วนต่างอีกประมาณสิบล้านปอนด์นะผมไม่รู้ว่า เงินตรงนี้จะเอามาจากตรงไหนนะฮะแต่ล่าสุดนะครับผม เดวิดออนสตีนนะครับผมก็ เปิดเผยว่าการที่ดึงราฟินญาเข้ามาร่วมทีมนั้นส่งผลกระทบโดยตรงนะผมในตำแหน่งของทางนิโคลัสเปเป้ครับเขาบอกว่าเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของทางนิโคลัสเปเป้ผมคิดว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมปล่อยเปเป้ออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หากได้ค่าตัวมา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งผมก็คิดว่าตัวนักเตะนั้นก็พร้อมย้ายทีมเช่นเดียวกัน ไม่ต้องกลัวว่านักเตะนั้นจะมาทับตำแหน่งของทางบูโยซาก้าเพราะทางราฟินญานั้นก็เล่นปีกขวานะครับเป็นหลักแต่ก็สามารถขยับเป็นปีกซ้ายได้ด้วยการดึงราฟินญาเข้ามาร่วมทีมนั้นเป็นการเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกของทางอาร์เซนอลให้ดีขึ้นนะครับเพื่อ แทนตำแหน่งของทางนิโคลัสเปเป้ด้วยเปเป้ก็พร้อมย้ายนะครับตอนนี้ก็มีสโมสรอย่างทางโอลิมปิกมาร์เซยโอลิมปิกลียงนะครับ อยากจะได้ตัวนักเตะทางเปเป้ไปร่วมทีมครับผมจบจากข่าวของนิโคลัสเปเป้ผมไปกันต่อครับอันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมข้อมูลของทางยูริเตมันครับ ล่าสุดครับผมเดวิดออนสตินออกมายืนยันชัดเจนนะว่าผมไม่คิดว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ตอนนี้ในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลน่าจะชะลอโอกาสในการคว้าตัวยูริเตมันเข้ามาร่วมทีมเสียก่อนเพราะอาร์เซนอลมองว่าณเวลาต่อจากนี้เนี่ยณเวลาช่วงนี้เนี่ยอาร์เซนอลนั้นพยายามที่จะทุ่มทุกอย่างในการคว้าตัวนักเตะเป้าหมายหลักเข้ามาร่วมทีมให้ได้หากมีช่วงเวลาที่เหลือในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ในช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะหวนไปล่าตัวยูริเตมันเข้ามาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อมูลตรงนี้ผมก็คล้ายข้อมูลของทางชาเลสวัตนะครับจาก โก ดอท คอม อ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนั้นชะลอดีลของยูริเตมันก่อนนะครับตอนนี้ อาร์เซนอลนั้นจะพยายามที่จะปิดดีลคว้าตัวนักเตะเป้าหมายหลักให้มาร่วมทีมให้ได้เสียก่อนนั่นก็คือดีลของทางกาเบรียล เจซุสรวมไปถึงราฟินญาด้วยนะครับผมถ้างบประมาณเหลือช่วงเวลาเหลือในตลาดซื้อขายนักเตะนั้นค่อยหวนกลับมาล่ายูริเตมันเข้ามาร่วมทีมนะครับผม เป็นการกดดันเลสเตอร์ไกลๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะก็ไม่น่าจะต่อสัญญาด้วยนะครับ จะขายก็ต้องรีบขายครับผมสำหรับทางเลสเตอร์นะฮะ กว่าเสียฟรีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์หน้าตอนนี้อาร์เซนอลก็ไม่มีคู่แข่งนะครับผมในการคว้าตัวยูริเตมันด้วยก็เลยทำให้อาร์เซนอลนั้นยังคงชิลๆอยู่นะฮะยังคงไม่กดดันสักเท่าไหร่ที่ต้องบีบเวลาในการคว้าตัวยูริเตมันเข้ามาร่วมทีมนะครับวันนี้ช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยขอโฟกัสในการคว้าเป้าหมายหลักเสียก่อนนะครับ เพื่อนๆคิดว่าอาร์เซนอลทำถูกหรือเปล่านะฮะที่ประวิงเวลาแบบนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าผมไม่มีข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ด้วยกันครับ